สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกับบีมอีกครั้งหนึ่งค่ะกับรายการ Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง with MC Beam by Fahever นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะบีมจะมาพูดถึงเรื่องของ เอ็ม ซี นะคะ หรือว่าพิธีกรแล้วก็แม่งานรันคิวนะคะ หรือว่า Wedding Organizer นั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความสงสัยนะคะ ในระหว่างที่คุณเตรียมงานแต่งนะคะ ว่าเอ๊ะจ้างพิธีกรแล้วนะคะ ยังจำเป็นต้องมีรันคิวอีกไหม แล้วพิธีกรกับรันคิวเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้บิมจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะทำตามกติกาของช่องเรากันสักนิดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิมนิดนึงนะคะบิมจะได้มีกำลังใจในการค้นหาคัดสรรเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคู่บ่าวสาวนะคะที่เตรียมงานแต่งมาสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากได้ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับพิธีการมาดูแลบ่าวสาวในวันงานนะคะเพื่อที่จะลดการปะทะหรือว่าไม่อยากให้บ่าวสาวต้องไปกังวลหน้างานนะคะว่าตกหล่นอะไรไหมทำอะไรก่อนทำอะไรหลังมีอะไรที่ยังต้องทำหรือไม่ต้องทำยังไงบ้างนะคะก็เลยตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะหามืออาชีพมาช่วยในการดูแลนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ยังมีความสับสนอยู่ค่ะว่าเอ๊ะเอ่อ เอ็ม ซี พิธีกรกับแม่งานรันคิวเนี่ยมันเหมือนกันไหมถ้ามีแม่งานแล้วต้องมีพิธีกรอีกหรือเปล่าหรือว่าถ้ามีพิธีกรแล้วยังต้องเพิ่มแม่งานอีกไหมนะคะถ้าคุณกำลังมีปัญหานี้อยู่นะคะก็ขอให้ดูคลิปนี้ให้จบละกันเดี๋ยวริมจะมาเล่าให้ฟังนะคะรับรองว่าเข้าใจง่ายไม่งงแน่นอนนะคะส่วนสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่าเอ๊ะนายพิธีพิธีกรต่างกันยังไงนะคะบิมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูนะคะตามไปดูคลิปที่ด้านบนก่อนได้นะคะบิมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วจะได้ไม่สับสนนะคะถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจแล้วว่าเออนายพิธี เอ็ม ซี พิธีกรต่างกันยังไงนะคะคุณก็น่าจะพอได้คำตอบแล้วค่ะว่าคุณจำเป็นจะต้องมีพิธีกรไหมนะคะถ้าเกิดว่าคุณเลือกมีพิธีกรนะคะคุณก็อาจจะสงสัยเป็นคำถามที่ตามมานะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าแม่งานรันคิวล่ะมีพิธีกรแล้วต้องมีรันคิวอีกไหมยังไงดีนะคะก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะเมื่อคุณเข้าใจแล้วนะคะว่าพิธีกรเนี่ยคือคนที่จะคอยวางแผนงานให้คุณนะคะว่าตามฤกษ์มงคลของคุณหรือว่าตามความต้องการของทั้งสองครอบครัวเนี่ยมีพิธีการอะไรบ้างและอะไรควรอยู่ก่อนอยู่หลังแต่ละพิธีการใช้เวลาเท่าไหร่ยังไงวางแผนตามฤกษ์มงคลให้คุณไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ต้องบอกว่าพิธีกรโดยส่วนใหญ่อย่างที่มิมบอกไปในคลิปก่อนหน้านะคะว่ามันก็จะมีแค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะมีแค่คนเดียวเนาะดังนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถแยกร่างไปทำอย่างอื่นได้ค่ะเขาจะเป็นคนที่จับไมค์แล้วก็คอยบอกคุณว่าอะไรทำยังไงก่อนหลังแล้วก็เชิญชวนให้แขกผู้มีเกียรติได้ติดตามพิธีการไปพร้อมๆกันทำให้งานมันดูน่าสนใจขึ้นเนาะแต่ว่าในเรื่องของการเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในแต่ละพิธีค่ะเพราะว่าแน่นอนว่า ถึงแม้ว่าเรารู้แล้วแหละ เราจะมีการแห่ขันหมากกั้นประตูเงินประตูทอง เปิดสินสอดสวมมอบสินสอดสวมแหวนนะคะ แล้วก็ไปรดน้ำสังข์หรือว่ายกน้ำชาอะไรแบบเนี้ยซึ่งทั้งหมดเนี้ยพิธีกรเขาบอกเราได้ค่ะ แต่ว่าเขาไม่สามารถจะวิ่งไปหยิบของให้คุณได้คำว่าวิ่งไปหยิบของในที่นี้คืออะไร ก็คือการที่เขาจะไปเตรียมของต่างๆ ที่จะต้องใช้ในแต่ละช่วงพิธีให้คุณ เช่นการเตรียมพานข้าวตอกดอกไม้ หรือว่าการเตรียมพานพร้อมผ้าห่อสินสอดอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าการเตรียมขนมบัวลอยมาให้คุณ หรือการเช็ครายชื่อแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีทีมแม่งานรันคิวมาคอยดูแลเนี่ย มันก็จะเป็นการ support ให้งานมันยิ่ง smooth มากขึ้น ถ้าเกิดว่าจะให้บิมอธิบายความต่างง่ายๆนะคะ ก็คือพิธีกรเนี่ยเป็นคนที่จับไมค์ใช่ไหม แต่ว่าทีมแม่งานรันคิวหรือว่า Wedding Organizer หรือว่าทีม Sequence Control เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นคนที่เป็นกลุ่มคนคอยวิ่งไปเตรียมของต่างๆ คอยไป brief คน คอยไปจัดการทุกสิ่งอย่างแทนพิธีกรแล้วก็แทนตัวบ่าวสาวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่เขาถึงแม้ว่าจะทำงานคล้ายและเกี่ยวเนื่องกัน แต่ว่าจะต้องเป็นคนคนละกลุ่มคนกันค่ะ เพราะว่าพิธีกรไม่สามารถวิ่งไปจับนู่นจับนี่ในขณะที่ตัวเองก็ต้องบรรยายหรือว่าถือไมค์ไปด้วยได้นะคะ เขาจะมีหน้าที่ในการ support กันและกันว่าอย่างนั้นแหละ ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็อย่างที่บีมบอกไปค่ะ จะเรียกอะไรก็ได้นะคะ เรียกแม่งานรันคิวก็ได้ ทีมรันคิวก็ได้ Sequence Control ก็ได้นะคะ เรียก Wedding Organizer หรือว่าบางคนจะชินปากกับคำว่า Organizer ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหน้าที่ของเขาคือการจัดการยกสิ่งของเตรียมสิ่งของนำแขกไว้ตั้งขบวนไปบีบเพื่อนเจ้าสาวโปรยดอกไม้ในการคุมแสงสีเสียง lighting เปิด Presentation ถ้าหน้าที่เขาคือการดูแลทุกสิ่งอย่างที่จะเกิดขึ้นในงาน เขาก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกัน แม้ว่าชื่อเรียกเขาจะต่างกัน ตามแต่แต่ละทีมเขาจะอยากให้เรียกตัวเองว่าอะไรนะคะ อย่างเช่นทีมของบีมเนี่ยบีมจะเรียกว่าทีมแม่งานรันคิวหรือว่า Sequence Control เนาะก็แล้วแต่ละกันแต่หลักๆแล้วหน้าที่ของเขาก็คือการ support พิธีกรในการประสานงานเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ การ brief เพื่อนเจ้าสาว brief เพื่อนเจ้าบ่าว brief เถ้าแก่ brief ประธานในพิธีคุมการเปิดปิดไฟ การเปิด Presentation คุมเพลง คุมวงดนตรีต่างๆนะคะ เรียกว่าเป็นกลุ่มคนที่จะเป็น staff ในการบริหารจัดการหน้างานให้คุณนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยจากที่บีมเล่ามาก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วว่าพิธีกรกับแม่งานรันคิวเนี่ยแม้ว่าจะคล้ายกันหรือว่าทำงานคาบเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันแบบมาก ๆเลย แต่ก็จะต้องเป็นคนคนละกลุ่มคนกันนะคะ ไม่มีใครสามารถแทนใครได้อย่างสมบูรณ์แบบนะพิธีกรหนึ่งคนอาจจะสามารถไป brief เถ้าแก่ได้ brief เพื่อนเจ้าสาวได้เตรียมอุปกรณ์ของต่างๆ ให้คุณได้ แต่ว่าความ smooth ระหว่างหนึ่งคนทำหลาย ๆ อย่างกับหลาย ๆ คนช่วยกันทำอะค่ะ มันมีความ smooth ต่างกัน แล้วก็การที่จะเก็บรายละเอียดให้งานมันดู smooth ไม่มีตกหล่นให้แขกทุกคนรู้สึกดี ไม่งงไม่สับสนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ กลุ่มคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่างานของคุณเป็นงานที่ต้องอาศัยการบริหารจัดการเวลาอย่างดี เช่นมีฤกษ์มงคลเยอะๆ มีแขกเข้าร่วมในพิธีการมาก มีพิธีการที่ซับซ้อนหลากหลาย มีหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ย อย่างเงี้ยก็แนะนำให้ใช้แม่งานรันคิวนะ บิมคงไม่สามารถจะบอกได้ว่าคุณมีอันนี้แล้วไม่ต้องมีอันนี้ หรือว่าจำเป็นต้องมีทั้งสองอย่าง เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคู่มีความต้องการไม่เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าคู่ไหนบอกว่าหนูงงค่ะพี่บีมฟันธงให้หนูหน่อย เอาอย่างนี้ค่ะบีมอาจจะสามารถพอสรุปได้ว่ามีคนจำนวนมากขึ้นดีกว่ามีคนแค่คนเดียวอยู่แล้ว ในการที่จะมาช่วยคุณนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปลองตัดสินใจเอาเองละกันว่าคุณจำเป็นจะต้องมีอยู่ไหม และถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าโอเคค่ะพี่บีมหนูตัดสินใจแล้วว่าหนูอยากได้ทั้งพิธีกรที่จะมาคอยสร้างบรรยากาศคอยเชิญชวนแขกให้ติดตามทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเวที คอยที่จะมาบอกหนู plan ให้หนูว่าเวลาไหนหนูควรทำอะไรฤกษ์แบบนี้จัดเรียงพิธีการแบบไหนถึงจะเหมาะหนูต้องการพิธีกรหนูโอเคแล้วค่ะหนูจะจองพิธีกรด้วยนะคะแล้วก็เจ้าที่หนูฟังมาหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ไม่อยากให้พิธีกรเขาต้องวอกแวกอยากให้เขาทำหน้าที่เขาให้ดีเลยแล้วก็อยากมีคนคอยมาประกบคุณพ่อคุณแม่ประกบเพื่อนๆหนูหน่อยประกบเจ้าบ่าวหน่อยเพราะว่าดื้อเหลือเกินไม่รู้เลยว่าตัวเองควรจะไปอยู่ตอนไหนเวลาไหนในแต่ละพิธีใช้อะไรบ้างนะคะญาติญาติไม่มีใครรู้เลยต้องการกลุ่มคนมาช่วยดูแลตรงนี้หนูตัดสินใจแล้วค่ะว่าหนูจะมีรันคิวด้วยจะจ้างทั้งพิธีกรทั้งรันคิวเลยแต่ว่าไปสอบถามมาหลายทีมค่ะเขามีแพ็กเกจต่างกันเยอะเลยหนูไม่รู้เลยค่ะว่าหนูจะต้องจ้างแบบไหนควรจะต้องมีกี่คนดีคะมีแค่อีกหนึ่งคนมาช่วยพี่บีมพอไหมคะหรือว่ามีแค่สองคนดีอะไรดีนะคะอันนี้บีมแนะนำเลยค่ะว่าวิธีการทำงานของแต่ละทีมเนี่ยเขาครอบคลุมการดูแลไม่เท่ากันอันนี้จากประสบการณ์ตรงก็จะเห็นว่าบางทีมอะค่ะใช้จำนวนคนรันคิวแค่ หนึ่งถึงสอง คนซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะดูแลทั่วๆไปอะค่ะเขาอาจจะไม่ได้ลง detail ไปถึงขนาดมีการประกบคุณพ่อคุณแม่แต่ละบ้านหรือว่าคอยประกบประธานหรือว่ามีคนที่จะมาคอยดูแลเพื่อนเจ้าสาวหรือว่ามีคนแยกไปดูแสงสีเสียง presentation ให้คุณนะคะดังนั้นเนี่ยบิมแนะนำว่าคุณต้องการการดูแลในส่วนไหนแบบไหนบ้างให้ถามเขาเลยว่าตามแพ็กเกจที่เขาแจ้งเรามาในราคานี้ดูแลครอบคลุมมีหน้าที่อะไรบ้างแล้วลองอ่านดูค่ะว่าทีมแม่งานรันคิวหรือว่า Wedding Organizer ที่เขาดูแลคุณเนี่ย หน้าที่ตามนี้ที่เขาระบุไว้เพียงพอกับความต้องการของคุณหรือไม่นะคะหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าเออแขกหนูเยอะค่ะหนูกังวลจังเลยว่าเออจำนวนเท่านี้พอไหมถ้าไม่พอต้องเพิ่มคนไหมสอบถามกับทางแต่ละทีมโดยตรงได้เลยค่ะว่าเขาต้องการจำนวนคนเพิ่มในการดูแลให้ครอบคลุมมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละทีมเขาจะมีสโคปการดูแลไม่เหมือนกันแล้วก็มีศักยภาพในการดูแลไม่เหมือนกันด้วยอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องยอมรับนะคะดังนั้นให้สอบถามให้ละเอียดบิมแนะนำเลยว่าเวลาไปคุยเนี่ยถามเลยค่ะว่าของพี่มีกี่คนคะตามราคานี้และแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้างหรือว่าทั้งทีมทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะหนูต้องการการดูแลตึ๊ดๆๆเป็นพิเศษค่ะมี presentation ที่จะมาเปิดเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ มีศิลปินที่จะมาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนของผมครับนักร้องคนนี้แฟนผมชอบมากผมอยากจะมาเซอร์ไพรส์มีใครไปดูแลเขาไหมในระหว่างที่เขาไปซ่อนตัวอยู่ในระหว่างที่ยังไม่ถึงคิวเขา on stage อะไรแบบนี้นะคะก็ถามระบุให้ละเอียดเลยค่ะว่าเรามีความต้องการอะไรบ้างแล้วก็ให้เขาแจ้งเรามาว่าเขาทำอะไรให้เราได้บ้างตรงไหนทำตรงไหนไม่ทำโดยส่วนใหญ่แล้วทีมแม่งานรันคิวมืออาชีพส่วนใหญ่เขาจะมีข้อมูลตรงนี้พร้อมที่จะส่งให้คุณได้อ่านได้พิจารณาอยู่แล้วบ่าวสาวไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะคุณมีสิทธิ์ถามเต็มที่เพื่อจะได้มั่นใจว่าเงินทุกบาทที่คุณจ่ายไปเนี่ยมันให้การดูแลครอบคลุมหรือเปล่าอย่าคิดเพียงแค่ว่าเขาชื่อเหมือนกันเขาเป็นรันคิวเหมือนกันรันคิวทีมไหนก็เหมือนกันใช้กี่คนก็เหมือนกันนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยให้ลองสอบถามโดยละเอียดเพื่อจะได้ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณอย่างคุ้มค่าจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเสียใจไม่ต้องมานึกแบบหงุดหงิดทีหลังว่าเออรู้อย่างนี้เพิ่มเงินจ้างเพิ่มดีกว่าให้จำนวนคนมันเยอะขึ้นหน่อยหรือว่าจ้างในทีมที่เราชอบไปเลยดีกว่าไม่ต้องมากระเบียดกระเสียนไปเจอทีมที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ประทับใจเลยอะไรแบบนี้นะคะถามให้ละเอียดก่อนอย่างน้อยเราจะได้มั่นใจว่าเออคนที่เราเลือกให้เขามาดูแลวันสำคัญครั้งเดียวในชีวิตของเราอ่ะเขาตอบโจทย์เราไหมนะคะแล้วเราจะเป็นเจ้าสาวเป็นเจ้าบ่าวที่ยิ้มอย่างสบายใจอย่างเดียวได้จริงๆอย่างที่เราตั้งใจหรือเปล่าอย่าคิดเพียงแค่ว่าเห็นคนอื่นเขามีทั้งพิธีกรรันคิวแล้วเราก็จะมีตามเขานะคะโดยที่ไม่สนใจว่าทีมที่เราไปจองอ่ะเขาดูแลเราในระดับไหนเขาดูแลครอบคลุมจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าแต่ละทีมดูแลไม่เหมือนกันจริงๆอันนี้บิมเห็นมาเยอะแล้วนะคะมีเจ้าสาวหลายคนรู้สึกพลาดรู้สึกเฟลมาเยอะแล้วนะคะเพราะว่าถึงแม้เราจะจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราจ่ายไปกับสิ่งที่เราได้รับมันดันไม่คุ้มค่ามันดันไม่เป็นตามคาดหมายนะคะเพราะฉะนั้นถามให้ละเอียดถ้าเขาตอบโจทย์ก็ค่อยตัดสินใจวางมัดจำอะไรไปแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอเคมีพิธีกรคนเดียวก็พอเราไม่ได้ต้องการการดูแลเยอะขนาดนั้นเราไม่ต้องการให้ใครมาแบบเอ่อ spoil เรามากหรือว่าคอยมาดูแลอะไรเราขนาดนั้นกระโปรงเราจะหางไม่สวยบ้างก็เป็นธรรมชาติของมันหรืออะไรแบบนี้ค่ะอันนั้นก็คือแล้วแต่นานาจิตตังเลยค่ะเพราะว่างานคุณเอาที่คุณสบายใจอันนี้บิมย้ำในทุกๆคลิปเลยนะคะดังนั้นสรุปได้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะคะในการที่ตัดสินใจได้ว่าคุณควรจ้างทางพิธีกรทางรันคิวหรือไม่มีอันนี้แล้วไม่มีอีกอันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นคำตอบที่คุณเจ้าบ่าวคุณเจ้าสาวจะต้องตอบตัวเองให้ได้ไม่มีใครสามารถฟันธงให้คุณได้นะคะเพียงแต่ว่าทุกๆทีมทุกๆซัพพลายเออร์ทุกๆ vendor เขามีหน้าที่ในการที่จะให้ข้อมูลกับคุณให้ได้มากที่สุดคุณเองก็มีหน้าที่ในการที่จะถามข้อมูลจากทุกๆฝ่ายให้ได้มากที่สุดเพื่อการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพที่สุดของคุณเองนั่นเองค่ะก็น่าจะพอเห็นภาพกันเนาะบิมนำมาฝากกันประมาณนี้นะคะถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิมนิดนึงนะคะบิมจะได้มีกำลังใจในการค้นหาคัดสรรคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปหน้า week หน้าบิมจะมีอะไรมาฝากกันก็ฝากให้ติดตามกันด้วยนะคะรับรองว่ามีประโยชน์กับคุณผู้ชมที่กำลังเตรียมงานแต่งอยู่แน่ๆค่ะแต่สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ